สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะทุกคน เมื่อเช้าก็มาเก็บก้อนยางไว้ตั้งแต่เช้าเลยนะ นี่แล้วก็กรีดใส่ใหม่ เพราะว่าเราต้องเร่งนะ บางช่วงที่ไม่มีฝนเราก็เร่งกรีดกัน โอ้ ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะพ่อ นี่นะ อันนี้พ่อแหนต้องได้ลุยงานคนเดียวแล้วนะวันนี้ มิดนี้คือหน่อย พ่อแหนต้องได้ลุยงานคนเดียววันนี้เดี๋ยว ไม่สิ เดี๋ยวมีลุงมาช่วยด้วยเนาะ นี่ ลุงหมิวนะทุกคน ก็ตาของป้าพิงนั่นเอง ก็จะมาช่วยเก็บนะ เพราะว่าสายมานี่แอดก็จะต้องอยู่กับป้าพิงตัวน้อยนะ อันนี้พา FC มาเอาสิ่งนี้เราเจอกันแล้วเมื่อเช้า เจอไว้แล้วเมื่อเช้า เมื่อเช้า โอ้ ต้นยางหักนะเนี่ย โอ้ นี่นะทุกคน อันนี้คือมันไม่ยาวนะ เราใช้นี่ก็ได้ เนี่ยเราเจอกันแล้ว เมื่อเช้า โอ้ เสียดายมาก เราไม่เจอตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ถ้าเจอตั้งแต่เมื่อวาน โอ้ย น่าจะหนุ่มกว่านี้นะ นี่ก็ถ้าไม่บานก็คง เอ้า ถ้าไม่บานก็คงจะไม่เจอนะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกเอา ก็ยังกินได้อยู่นะทุกคน เนี่ย มันเยอะอยู่นะ เนี่ย เนี่ย นี่แอดเก็บทิ้งไว้ ก็จะเป็นหนอนมากเลยนะ ก็เลยเห็ดโคนเล็ก มามา เรามาเก็บด้วยกัน นี่ไม่ต้องใช้มีดเหลาหรอก เพราะมันไอ้นั่นมาก อุ๊ย มา ดีเอาไปหมกนะทุกคน แล้วก็ต้มน้ำพออุ่นแหละ ก็ไม่ถือว่าต้มร้อนนะทุกคน พออุ่นแล้วก็พอดีลวกดินออก ทีนี้จะบานแล้ว บานเยอะแล้ว นี่แหละบางวัน บางช่วงที่เรามากรีดยางกันก็ อ่ะ เผื่อช่วงที่เห็ดออกเราก็มีกับคงกับข้าวกันด้วย ข้าวบ้านๆเรานี่แหละ แบบนี้แหละ ไปกับใบตองแล้วนี่ อยากเจอแบบป่าที่มันออกเยอะๆอ่ะ อยากเจอมากไปมันอ่ะ โอ้ยังมีทุกคน ว้าว เจอแบบหมู่ใหญ่ๆเหมือนปีนั้นนะโอ้โหสุดยอดเยอะมาก แต่ถ้าไม่เจอวันนี้นะ ก็เป็นเชื้ออยู่ตรงนี้แหละ โอ้ อะไรเห็ดนะทุกคนมันอยู่ใต้ใบตองเนี่ย โอ้ โอเคยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลย ยอดเยี่ยมกระเทียมเลย นี่พัน ดอกเล็กอันนี้ ต้มน้ำมันอุ่นแล้วเราสามารถล้างได้เยอะมาก มันจะไม่หักด้วย ล้างง่ายไม่ใช่ล้างได้เยอะพูดผิดแล้ว เนี่ย หมูเดียวนะเนี่ย เนี่ยเล็กๆก็ยังมี แต่มันเป็นเห็ดหน้าฝนมันชอบเปื่อยเนาะ โอ้ เนี่ยเอาใบตองยิ่งเจอโอ้นี่ทุกคน นี่ โอ้ย เรียกว่า ยิ่งเปิดยิ่งเจอ นี่คือเราไม่ต้องตัดนะ เพราะมันเท้ามัน สั้นมันไม่ยาวเหมือนที่เราเอาเมื่อวานวันก่อน โอ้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  เนี่ย ว้าวว้าวว้าว ยิ่งเปิดยิ่งเจอตรงนี้อ่ะ เฮ้ยนึกว่ายิ่งเปิดยิ่งเจอ เขาเรียกว่าอันนี้เห็ดตาบหน้าดำ หมดยัง นี่ เนี่ย เท้ามันจะสั้นมาก แค่นี้มือเดาะมันก็หลุดแล้ว เนี่ยโอ้ยเหมือนดอกไม้เลยทุกคน เนี่ย โอ้โห ยิ่งกว่าดอกไม้ เนี่ย ตื่มกันไป มันเจาะแล้วมันเจาะขา เนี่ย ดอกไม้เลย นี่นะทุกคน จะบานหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไร เนี่ยทุกคน ก็จะอยู่ที่ ประมาณหมู่ละ4-5 ดอก นี่ งมอยู่ นี่อันนี้ก็3 ดอกนะทุกคน เนี่ยตรงนี้ยังไม่เหลือ ดอกนี้งามแท้ โอ้หนอนเจาะนะคะทุกคน อุ๊ย ยังมีอย่างงามเลยทุกคน อุ้ยดู ยาวมาก ว้ายิ่งกว่าเห็ดละโงก งามแท้ ยิ่งกว่าเห็ดละโงกนะทุกคน งามมาก อ่ะก็ได้ พอแกงแล้วทุกคนโอ้เกือบเต็มคุแล้วนะนี่ โอเค